สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้พาพี่น้องมา ป่าอ้อยครับ
ครับ
ครับอันนี้คือเจ้าของสวนเพิ่น
ครับผม
แนะนำตัวนะครับ
ครับผมกับคำเจริญไร่อ้อยครับผมอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบครับอ้อยคั้นน้ำครับผม
คำเจริญไร่อ้อย พิกัดปัจจุบัน
ตัวนี้พิกัดอยู่บ้านในหน้าโพครับตำบลอำเภอมุทลิกจังหวัดอุบลราชธานีของเราครับผม
โอ้ ครับ อำเภอบุญทลิก
ครับ
อันนี้ก็เป็นไร่นาสวนผสมคือกันล่ะครับ
แม่นครับผมหน้า
ลงไปข้างล่างก็มีหยังเนี่ย
ก็มีแปลงฟักทองครับ
โอ
ตอนนี้คือพืชหลังหน้าครับ
้
ฟักทอง
ก็มีพริกก็มี
แม่นมีพริกก็มีครับผมพริกก็ตัวนี้ก็คือปลูกอ้อย
อ้อยหยังครับนี่
อ้อยตัวนี้ตัวนี้อ้อยที่มีอยู่สามสายพันธุ์ครับ อ้อยเมอร์นิชาร์ด อ้อยสุพรรณบุรีห้าศูนย์
เออ ครับ
แล้วก็อ้อยดำบ้านเฮาครับ
อ้อยดำบ้านเฮาอ้อยดำบ้านเฮาก็เป็นอ้อยคั้นน้ำคือกันบ่ครับ
แม่นครับ ก็
หยังไง
บ่แม่นครับอ้อยลำมัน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 มี
อ้อยดำเป็นอ้อยสมุนไพรนั่นบ่คือจังได
ก็อ้อยดำนี่มันจะมีอยู่สามประเภทครับ
ครับ
ดำเมอร์นิชาร์ดอำเมอร์เมอร์นิชาร์ดนี่คือ คือเป็นอ้อยที่ว่าเฮาสิมาเป็นอ้อยไอ้ควน คืออ้อยเฮาหยำกินนะครับ
ครับครับ
แต่ว่าอ้อยดำบ้านเฮานี่มันจะเป็นอ้อยที่กับการพิธีสงฆ์
อืม
เป็นหยังคือพิธีสงฆ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับ
ครับ ครับ
หนึ่ง มาเบิ่งนำกันครับ
ครับครับ
ไม่ได้เข้าใจ
ครับ ครับว่าไหวว่ามันว่ามันว่าไหวได้ตอนไม่มีหลายแนวทนกัน
แม่นครับผม
ครับโอ้ยพูดแล้วครับ
ไปเลยครับ
อันนี้มันอ้อยดำสิครับมันบ่
แม่นครับตัวนี้สิเป็นอ้อยดำบ้านเฮา มันสีลักษณะป่องมันสิที
ครับ ครับป่องป่องสีที่จังซี่
ความหมายของป่องมันสิทีคือว่า คันนำมาปลูกขึ้นในพิธีบ้านเฮานี่
ครับ
ขึ้นบ้านใหม่
โอ
คือว่าพิธีการแต่งงานนี่
้
คือป่องมันหลาย
ครับ
คือความหมายคือว่าปกป้อง
ปกป้อง
แม่นครับปกป้อง
เอ่ออยู่เย็นเป็นสุข
แม่นครับป้องที่เท่าไรแห่งดี
อ่า เอ่อห่างมีสีสุข
แม่นครับผมนี่คืออ้อยบ้าน้เฮา
โอ มันสิมีความหมายในตัวของเพิ่นเอง
แม่นครับเพราะว่าอ้อยคันคันคำคำอ้อยนี่ มันไว้เนาะคือรวมรวมคืออ้อยอย่างเดียวมันมันหลายขั้นตอน
ครับครับ เอา แล้ววันนี้อ้อยสายพันธุ์อ้อยอ้อยหยังกับสุพรรณสุพรรณบุรีห้าศูนย์บ่ก่อ
บริเพื่อบริหารสวนนี่ตัวนี้
เป็นอ้อยน้ำเป็นอ้อยคั้นน้ำมันบ่ครับ
แม่นครับผมอ้อยคั้นน้ำ
ไปพาพี่น้องครับไปเบิ่งครับ
ครับผมตัวนี้สิเป็นอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบ
เนี่ยครับ อืม
ครับอ่าตัวนี้
โอ้อันนี้บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้อง
ครับตัวนี้อ้อย
อันที่เฮาเห็นอยู่ตามถนนหนทางหรือว่าตามข้ามถนนที่เพิ่นคั้นน้ำแม่นบ่ครับ
แม่นครับผม
ตัวนี้เลยแม่นบ่ครับเนี่ย
แม่นครับตัวนี้ที่คือนิยมที่สุดตอนนี้ครับ
ครับ
ในประเทศไทยหรือ
ครับ
ว่าซะครับผมชอบบริหารสวน
สายพันธุ์ห้า สุพรรณบุรีห้าศูนย์เนี่ย
ครับเพราะว่า
อ๋อ
ถ้าเป็นการคั้นน้ำนี่มันก็สิมีอยู่หลายอย่างครับ
ครับ ครับ
สิงคโปร์
อ๋อ
ชลบุรีหาศูนย์ อ่าแล้วก็ขอนแก่นศูนย์ห้า
แต่ว่าพันธุ์พันธุ์สุพรรณบุรีนี่เป็นกำลังยอดนิยมว่าเถอะ
แม่นครับ แม่นอันดับหนึ่งครับผมยกนิ้วให้เลยครับ
แล้วก็ หลังเอ่อจากเอ่อนอกจากที่คั้นน้ำแล้วเฮาเฮาได้เฮ็ดอีหยังอีกแหน่บัดนี้ครับเอาไปแปรรูปบ่หรือจั่งใด
ตัวนี้คั้นน้ำแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ผมอยากให้มาเบิ่งตอนที่ว่าเฮาคั้นออกไปแล้ว
อืม
คือเอาไงว่าสานมันสานอ้อยเพิ่นว่าสานอ้อยเนาะ
ครับครับ
คันลางคนเขาก็ไปสุมเป็นขี้ฝุ่นอิหยังไปแต่ว่าของผม
อืม
สิบ่ไปสุมครับ
เฮ็ดหยัง
สิเอาไปปุ๋ยผู้หมัก
โอ้เฮ็ดปุ๋ยหมักอีก
แม่นครับคือเอามาสับสั้บสับสับสับแล้วก็ใส่กับขี้งัว
โอ อ๋อ
ครับผมแล้วก็หมักไว้เฮาก็ไปใส่หน้าเป็นปุ๋ยอินทรีย์เกินเกษตรอินทรีย์นะครับ
เฮ็ดเฮ็ดน้ำตาลปึกนั่นอิหยังก็เพิ่นว่า
โอ้น้ำตาลปึก
เออ
ก็ได้ครับ
ได้คือกัน
แม่นครับเป็นน้ำตาลปึกน้ำตาลก้อย
ตัวนี้ตัว โอ
น้ำตาลอ้อ้ย
นี่น้ำอ้อยเนาะ
แม่นครับที่เป็นก้อน
น้ำอ้อย เป็นก้อนเป็นก้อนสิ
ครับ
อันนี้ปลูกไอ้อายุอายุหลายปานใดครับท่านนี่
ตัวนี้อายุเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือนปกติธรรมดาอายุหลายปานใดที่เฮาเอาไปคั้น
กะอายุขั้นอีดีก็คือตั้งแต่สิบเดือน
สิบเดือนขึ้นไป
แม่นสิบเดือนขึ้นไปครับฮอดสิบสองเดือน
อ่า แต่ว่ารสชาตินี่บ่ต้องห่วงครับนี่ผมเคยกิน
แม่นครับหวานหอมแต่ว่า
หวานแล้วก็มีรสชาติหอมหวานในตัวนะครับหวานบ่แม่นปรุงแต่งนะครับของเพิ่นเองครับธรรมชาติ
ครับผม ครับผมธรรมชาติบ่ได้ใส่หยังครับ
บ่ได้ใส่หยังกันผู้ใดอยากหวานแล้วก็ผงชูรสก็บ่ได้ห้ามครับเติมลงไปเลย
รสหวานรสหวานกับหวานคนละอย่างนะ <laughs> แต่ว่าแต่ว่าตัวนี้คือหวานธรรมชาติครับ
ครับ
หวานธรรมชาติแล้วก็
เออหวานธรรมชาติ
อันเคล็ดลับของอ้อยข้อบริหารเสียบหนึ่ง
อืม
ของเจ้าสุภาพเนาะเนาะ
ครับ
มันมันเป็นพืชที่เป็นพืชสมุนไพรครับ
อืม ครับ
บำรุงรักษาหัวใจ เส้นเลือดในสมองตีบแล้วก็แล้วก็
อืม โอ้ มีสรรพคุณทางสมุนไพรนำพร้อม
แม่นสรรพคุณสรรพคุณทางไอ้สมุนของอ้อยนะครับไมันมีประมาณเจ็ดอย่างครับแต่ว่าผมศึกษามาก็
อืม ครับ
เอาคร่าวๆส่ำนี้นะครับ
ครับ แล้วบัดนี้ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งมันบ่
แม่นครับเมื่อเมื่อริชาร์ด
สายพันธุ์อันนั้น มริชาติมีมีบ่ของอยู่ไสอยู่สวนใดครับ
แม่น อ๋ออยู่อยู่นี่ครับตัวนี้ผมกำลังขยายพันธุ์
อ๋ออยู่นี่ปะ อ๋อ
มันมันก็คล้ายๆกันกับไอ้อ้อยบ้านเฮานี่ครับอ้อยพวงบ้านเฮานี่
อ๋อ อ้อยป่องอ้อยดำเนี่ย
แม่นครับอ้อยพวงบ้านดำบ้านเฮานี่ เอาง่ายๆครับ มันมันสิขอที่เอาตรงนี้
ครับอืมนี่ครับ
ครับแม่นขอสองขอสิทีครับ
แต่อ้อยนี่บ่มีข้อที่เด้อครับพี่น้อง
แม่นส่วนบ่ได้หาเสียบนี่อ้อยประมาณเอาง่ายๆคือ
อ่า
สี่ถึงห้าเส้นขึ้นนี่
ครับอืม
ครับผม
อันบัดนี้จำนายเฮาก็จำนายบ่จำนายเป็นสายพันธุ์มันบ่คือจังได
ก็ จำหน่ายนี่ทุกรูปแบบครับ
แบบใดนะครับคันคันสายพันธุ์เอายกตัวอย่างสายพันธุ์นี่ครับที่
สายพันธุ์นี่ตัวนี้สุพรรณบุรีห้าสิบผมขายไอ้ขอตาละหนึ่งบาท
เป็นเป็นคอตาแบบนี้บ่ครับ
แม่นครับผมคือ
อืม
รับประกัน
อ๋อ
รับประกัน ขอตาละหนึ่งบาทครับปลูกต้องต้องเกิดทุกหนอครับ
คอตาละหนึ่งบาท แต่ว่าการขายกันเอาส่วนหลายเพิ่นเพิ่นนับเป็นคอตาหรือนับแบบใดเป็นช่าง
แต่ว่า ก็คันเกิดเป็นขอตานี่ก็คันพันช่องตักกะศิลา
อ่า
ก็มีส่วนลดแล้วครับเด้อ
ครับครับ
พิเศษครับพิเศษ
อ่าครับ
ครับผมพิเศษให้อยู่ครับ
เอาเบอร์โทรให้เพิ่นแหน่
ศูนย์เก้าหกครับผมเจ็ดหกศูนย์เก้าสี่สองห้าครับผม
ครับ ครับ ทวนใหม่ดู
ศูนย์เก้าหกเจ็ดหกศูนย์เก้าสี่สองห้า
ครับ
ครับผมเรียกว่าจะผ่าน
ครับตากศิลา
ช่อง ตักกะศิลาเรียกว่าช่องคำเจริญไร่อ้อย
ครับคำเจริญไร่อ้อยนะครับเรื่องจดไอ้ติ๊บไอ้เข้าไปเบิ่งเดี๋ยวก็สิมีอยู่เม่นเม่นอยู่ใต้คลิปนะครับพี่น้อง
แม่นครับผม ครับ
ก็เข้าไปติดตามให้เพิ่นแหน่ครับอ่าช่องบ่ทันได้ใหญ่หรอกช่องน้อยๆทอบีหินนี่ครับ <laughs>
ครับช่องน้อยๆครับผมเพิ่งเกิดมาเพิ่งเกิดมาไม่หนึ่งครับ
ครับอันอันวิธีปลูกมันปลูกยากปานใดครับอยากถามเบิ่ง
แต่ว่า เอ่อตัวนี้ผมปลูกนะครับเนาะ
อืม
เห็นว่ามันเกิดไม่หลายนี่
อืมครับ
ครับตัวนี้ผมปลูกผมไม่ได้ใช้หลายนะครับ
อ๋อ
ผมใส่แค่
จะ
หนึ่งขอตาหรือสองขอตาเท่านั้น
เนี่ยเนี่ยอันนั้นเนี่ยเงานึงเนี่ย
แม่นครับใส่สองขอตาซ้ำนี่
อืม อืมใส่สองคอตา
แม่นครับผม
คือคือนี่ครับสองคอตาคือตัวนี้มาหาตัวนี้เห็นปะ
มันมัน แม่นครับแต่ว่า
อ่าใช่สองป้องอ่า
แม่นครับแต่ว่าตัวนี้มันเกิดขึ้นมานี่
อืม
ครับผมนับเอา
เบิ่งครับมันแตกหมดแล้วครับ
มันแตกขอตา
อันนี้บ่ทันได้ออกบ่ทันได้ตัดบ่ทันได้จักเดือนบ่
แม่นครับเพราะว่า
อ่าเพิ่งเพิ่งเกิด
คลิปที่เดียวนั่นมาถ่ายตอนอายุห้าเดือน
ห้าเดือนตัวนี้
แม่นครับผม
อันนี้เจ็ดเดือนแล้วเนาะ
ตัวนี้เจ็ดเดือนผ่านกันไปสองเดือน
อืม ครับอีกประมาณสามเดือนคือตัดอันนี้คือคั้นน้ำได้เลยครับพี่น้องนี่
ครับ แม่นครับ แม่นครับตัวนี้ก็ขั้นไหนได้เด้เพราะว่า
เออคั้นได้แต่ว่าบ่ทันได้ทันได้เอาเพราะว่าของเฮามีส่วนหลายครับ
แม่นครับ แม่นส่วนหลาย
เพราะฉะนั้นปลูกปลูกเป็นสวนสวนใหญ่ก็มีเลยครับพูนเอาไปทั้งหมดหลายหลายปานใดครับที่ปลูกไว้นี่
ครับ ตัวนี้ปลูกประมาณอยู่เกือบสองไร่ครับ
อืม
ครับสองไร่
แล้วบัดนี้บำรุงรักษาวิธี
ตัวนี้ก็บ่ได้หยังหลายเด้
อ๋อ
นอกจากเฮา
ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังบ่ครับ
ตัวนี้ปลูกอินทรีย์ครับ
โอ้
อินทรีย์คืออันนี้นะครับอินทรีย์
ปุ๋ยอินทรีย์ของเฮาเนี่ยที่อินทรีย์ที่ไอ้กากอ้อยนี่เนาะ
แม่นครับนี่นี่นี่ มาเบิ่งกันว่านำกันนี่ฉันคิดว่าตัวนี่ขี้ไก่ครับนี่ครับขี้ไก่เออ
อ่า โอ้ขี้ไก่แกบก็มีครับ
ขี้ไก่แก่ก็มีครับบ่ได้ใส่
อ่า
ปุ๋ยเคมีหรือชีวภาพนี่ครับ
อืมเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังเฮานี่แหละเนาะ
แม่นครับผมปลูกปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ
โอ้บ่บ่มีเคมี
แม่นครับผม
บ่ได้ใส่เคมีเลยครับเพราะว่าเฮาใส่ปุ๋ยอันนี้เพราะอันอ้อยนี่เฮาต้องกินเนาะ
ครับ แม่นครับเราต้องคั้นน้ำเอาไปให้ผู้บริโภคกิน
อืม ครับ ครับ
ครับ
บ่แม่นว่าสิเอาบ่แม่นว่าสิเอาความเอาเอาปริมาณอย่างเดียวบ่แม่นสิเอาแต่เงินอย่างเดียวบ่ได้ครับจังซั่น
แม่น แม่นครับ แม่นครับเราต้องห่วงสุขภาพผู้ผู้คนกินเพราะว่าอ้อยม่วนนี่มันกินเพื่อสุขภาพอยู่แล้วครับ
ครับโอ้ ยอันนี้ ครับกินเพื่อสุขภาพเป็นยาเป็นสมุนไพรอยู่แล้วครับเป็นยา
แม่นครับเป็นอ้อยสมุนไพร
<coughs> สมุนไพรรักษาโรคได้ครับ
ครับผม
เป็นยาบำรุงได้ครับ
ครับ
กินไปกินมาปฏิเว้าเนาะแข็งสมัยนี่ครับพี่ครับพี่นะ
อ๋อ
<laughs> ร่างกายครับ
ต้น เอาต้นหนึ่งเอาเอาไปไปเป็นนั่น ครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไอ้ความแตกต่างของไอ้เมอริชาร์ดกับไอ้บารามันเฮานะครับเนาะ
เออ ครับปะ
ครับผมไปไปเบิ่งนำกันดูเรื่องนำกัน
โอ้ยพูดแล้วครับ
ครับผมคือปลาไว้
หกนั่นนี่พ่อหกอยู่ครับพ่อหกหกมันเป็นเงินเลยครับเนี่ย
ครับผมเป็นเงิน
อ่าเงินเลยครับเนี่ย อันนี้อันนี้พันยังก่อนนี่
ตัวนี้เมอริชาร์ดครับ
โอ้มือเลยขาด
เมอริชาร์ดเพิ่นเมอริชาร์ด
พร้อมพร้อมกันบ่ครับนี่ครับตัวนี้
ฮะตัวนี้ประมาณอายุห้าเดือนครับ
โอ้ห้าเดือน
แม่นครับ
โอ้แล้วความแตกต่างมันเป็นจังไดครับ
เมอริชาร์ด ข้อแตกต่างนั่นคือ ขอตาของ
อืม
ป่องอ้อย
อืม
ครับผมแต่ละป่องมันมันสีมันสียาวกว่ากัน แล้วก็
อันนี้ก็ใส่คันน้ำเหมือนกันบ่ครับนี่ จังได
ตัวนี้ขันบ่ได้ขันครับคือ
เฮ็ด
ปอกเปลือกแล้วกินสดเลย
โอ้ปอกเปลือกเฮาเฮาสอสอว่าสอสอออก
แม่น เออสอเปลือกมันดอก
สอเปลือกเออ
เออสอเปลือกมันดอกเขายำกินเลยนะคือบ้านเฮาอ่ะนะครับ
โอ้แบบถ้าเจ้าขายแบบโบราณโบเก่าเฮากินแตะเก่านั่นครับ
แม่นครับคือ แม่นคือเสียบไม้อั่นคือไปเบิ่งหนังเสียบไม้จังซี่กางออกจังซี่
เออเออ ครับคือเออแต่สมัยเก่าเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
เออตัวนี้คือ
พี่น้องเอ้ย
เมอริชาร์ด
อันนี้เฮาบ่ได้คั้นน้ำ
แม่นครับผม
อ่า
ก็บ่ได้ขายนะ
เออขายเป็นลำเป็นลำเป็นลำจังซี่เป็นลำจังซี่ครับ
ก็ บ่ได้ขายเป็นลำหรอกครับแต่ว่า
เออ
ตัวนี้คือ คันมันไปขายเขาก็ต้องปอกเปลือกแล้วก็ที่เป็นแพ็คให้เขานะครับแพ็กเกจเขา
อืมเป็นแพ็คของเขา เออสมมติว่าอันเพิ่นจะเอาไปปลูกก็ได้
แม่นผูกก็ได้ครับ
อ่าไปปลูกน้ำบาดน้ำเงี้ยนนี่ครับเป็นสิริมงคลพอเลยกับอ้อยซุ้มไอ้เอียงอ้อยปองที่นี่ครับ
แม่นครับผมเมื่อได้ชาร์จแต่ว่าขยายดีก็เป็นของที่
เออ อืม
ครับของบ้านเฮามันดีกว่าเพราะว่า
ครับแต่อันนี้ปลูกไว้แต่กิน
เพราะว่าจะกินการปกป้องนี่ป้องหลายแห่งดีเพิ่นว่านะครับ
ได้กิน อืม ปกป้อง
ป้องหลายแห่งดี
เออ
แห่งดีเพิ่นว่ากว่าห่าง
เออ
คันปกป้องย่านเพิ่นว่าห่างเฮานั่นสิว่านายหนี
อืมเร็วเร็ว
เว้ย
พี่น้องเอ้ย
ครับผม
เข้าบรรยากาศดีขนาดยุทธงยุทธาพูนพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ผมคือสิขี้ข้านงานกันล่ะพี่น้องมื้อรุ่นจังไปเบิ่งเนาะ พูดล่ะครับ ป้าบักพริก
ครับ สันไฟฟ้าพริกครับ
เออ อันนี้คือไรนะสวนผสมแท้
ตัวนี้ แม่นครับผม
คือว่าอีกจังน้อยก็สิลงเอ่อลงลงไปจังน้อยก็แม่นป้าเขาป้าไอ้เพิ่นสิลงหน้าแหละครับจังน้อยนี่ครับ
แม่นครับผมเพื่อนั้นซีนั้นซีเด้ครับ
อ่า อ่า ครับ
นั่นครับ
แต่ว่าอ้อยก็คงที่ไว้นี่แหละครับนี่ปลูกอยู่นี่อยู่แล้ว
แม่นครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็สิขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะครับ
อืมขยายพันธุ์ไปแต่ว่าเฮาเฮาขายอย่าลืมนะครับเด้อผู้ใดอยากได้สายพันธุ์หรือว่าอยากได้เอา
เพราะ มันสิ แม่นครับผม
เอาเอาไปจังไดก็ได้เห็นบ่
แม่นครับ
จำหน่ายให้หมด
แม่นครับเจ้านายให้เบิดทุกรูปแบบครับผมตั้งแต่
มาปรึกษาได้เนาะครับเนาะ อืม
บรรจุภัณฑ์
อืม
ขายปลีกขายส่งขายพันธุ์
อืม
ครับผมเรียกว่าสิโทรมาปรึกษาอยากสิปลูกอ้อย
ครับ
ก็ให้คำปรึกษาได้ครับ
โอ
ครับผม้
ยครับครับ
ว่าอยากมีอ้อยเด้ออยากปลูกหม้องนี้หม้องนี้หรือว่า
อืม ปรึกษาให้ได้วิธีปลูกจังซั่นจังซี่
แม่นครับผมบ่เสียเงินจักบาทครับผม
ขั้นตอน ขั้นตอนแรกการปรึกษานี่บ่บ่ได้เสียเงินจักบาทจักสลึง
แม่นแม่นครับผม
ยินดี
ยินดีครับผม
ยินดีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ครับผมโทรได้ครับ ศูนย์เก้าสี่เจ็ดหกศูนย์เก้าสี่สองห้าครับผมคำเจริญไร่อ้อย
ครับครับครับ ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับเด้ออย่าลืมบ้านนาโพ
ครับผม บ้านนาโพครับผมตำ
ตำบลนาโพครับ
อำเภอเมืองทลิกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม
หรือสิโทรมาตามที่หมายเลขโทรได้ครับผมที่เม่นผมสิเอาเลขโทรไว้ใต้คลิปนะครับเด้อพี่น้อง
ครับผม ครับ
ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ